โอเคไลฟ์แล้วนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอโทษที่มาช้าไปสักนิดนึงนะครับ พอดีว่า เซตกล้องอยู่นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ฝากไลค์ฝากแชร์นิดนึงนะครับ โอเค นะฮะเดี๋ยวขอเช็คภาพและเสียงก่อนนะครับ โอเค ภาพและเสียงโอเคไหมฮะ มันจะโอเคอยู่ นะครับ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วก็ฝากดูภาพและเสียงให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา แกะกล่องกันนะครับ พอดีว่าเสียเวลาในการเซตของอยู่สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า เปลี่ยนระบบไลฟ์ใหม่อีกแล้วนะฮะ
ครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากดูภาพและเสียงให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา แกะกล่องกันนะครับพอดีว่าเสียเวลาในการเซ็ตของอยู่สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่า
โอเคนะครับ สวัสดีพี่นิดนะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยเรื่องไมค์กันนะครับพี่นิดนะครับ พอดีว่า ได้ไมค์ไร้สายมาแล้วเดี๋ยวอยากจะมา unbox นิดนึงนะครับ unbox แบบว่าจริงๆแล้วไมค์ตัวนี้มันออกมานานแล้วนะครับ โอเค ชัดทั้งภาพและเสียงนะครับ ขอบคุณครับ โอเค
นะครับเดี๋ยววันนี้มาคุยเรื่องไมค์กันนะครับ
เดี๋ยวเราแกะกล่องกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวใครเข้ามาก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเค มานะครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดกล้องอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ มาหรือยังเอ่ยโอเค นะครับ เห็นไหมครับแบบนี้นะครับ เป็นไงครับ อันนี้คือเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องตัวนี้กันนะครับ ตัว Saramonic นะฮะ เป็น1ตัวส่ง เอ้ย1ตัวรับ นะครับ แล้วก็2ตัวส่งนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นชุดที่เขาเรียกได้เลยว่ายอดฮิตมากๆนะครับ Saramonic ตัวนี้นะครับ Blink 500 นะครับ อันนี้เป็นเซต B2 นะครับสำหรับใช้ต่อกับกล้องกับโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ เป็นชุดหนึ่งที่ ขายดีมากๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยังไม่ชินกับกล้องเท่าไหร่นะครับ ไม่เคยมีกล้อง2ตัวสักทีนะครับขอบคุณพี่นิดนะครับ ช่วยแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ โดยจริงๆแล้วมันแกะมาแล้วนะครับ แต่ว่าแค่ผมเอามาทำเหมือนแกะอีกทีเฉยๆนะครับ แล้วก็ จริงๆมันมีหลายชุดนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ เนี่ยมันมีหลายชุดมากๆนะครับ แต่อันนี้คือเป็นชุดแบบ เป็นชุด B2 นะครับ ถ้าเกิดใครไปซื้อเป็น B2 นะครับ ในรอบกล่องก็ ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราแกะกันดูเลยนะครับ ว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ มีอะไรมาให้บ้าง โอเคนะครับ อ๋อนี่นะฮะ ชอบมากเลยนะครับ Saramonic เนี่ยเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรสกรีนโลโก้เป็นสีเงินนะครับตรงเนี้ยสวยมากนะครับตรงเนี้ย ถือว่าแบบสวยเลยนะครับเดี๋ยวขอเปิดแสงนิดนึงนะครับ มันอาจจะมืด มันมืดไปหน่อย ขอโฟกัสแป๊บหนึ่งโอเคเนี่ยนะฮะ ต่อมานะครับรอบๆก็ถือว่าไม่มีอะไรนะครับเรียบนะครับเรียบแล้วก็หรูมากๆนะครับ แกะมาเลยนะครับโอเค นะครับแกะมาก็เป็นไมค์เลยนะครับแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเป็น1ตัวรับแล้วก็2ตัวส่งนะครับตัวส่งก็คือส่งเสียงเข้ามาที่ตัวรับนะครับแล้วก็ตัวรับเนี่ยก็รับเข้าสู่กล้องนะครับจะอัดกับกล้องกับคอมก็ได้นะครับ กล้องดับอีกแล้ว โอเคนะครับ นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับกล่องพรีเมียมมากๆนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ <laughs> เพราะว่าทดลองใช้กล้อง2ตัวนะครับ อันนี้ก็คือแค่เป็นตัวรับตัวส่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบเสียงกันนะครับแล้วก็มีอะไรมาอีกก็มีใบพวกใบรับประกันนะครับแล้วก็ใบคู่มือนะครับที่อยู่ในกล่องตรงนี้ แล้วก็มีถุงใส่อุปกรณ์มาให้นะครับ มีถุงใส่อุปกรณ์มาให้เอากล่องออกไปก่อนในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มีกล่องนี้มาให้1กล่องนะครับอันนี้ก็คือตัว Blink 500นะครับมี3ตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถุง Saramonic นะครับตัวนี้ มีไมค์มีสายอะไรมาให้บ้างนะครับก็มีสายไมค์มาให้นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้คือแบบ จริงๆแล้วผมแกะไปแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคืออยากจะแกะให้ทุกคนดูว่าอันเนี้ยชุดนี้มันคุ้มมากๆเพราะว่ามันมีทั้งจริงๆตัวเนี้ยนะครับมันเป็นไมค์ built-in ในตัวแล้วนะครับเนี่ยนะครับ มันสามารถเหน็บเสื้อแล้วก็พูดได้เลยนะครับแต่ว่าสามารถก็ต่อไมค์แยกออกมาแบบนี้ได้อีกนะครับก็มีไมค์มาให้อีกนะ เยอะมากๆนะครับ มีไมค์มาให้อีก2ตัวนะครับมีไมค์มาให้2ตัว นะครับไมค์ให้2ตัวแล้วก็ ต่อมาก็คือ นะครับ ต่อมาก็คือสายนะครับอันนี้คือสายที่ใช้ในเรื่องของการต่อกล้องนะจะสังเกตนะครับที่ผมย้ำเตือนทุกคนตลอดเวลาซื้อกล้องหรือไมค์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตโฟกัสให้ก่อน นี่นะครับ เห็นไหมว่าหัวมันจะเป็น2ขีดแบบนี้นะครับหัว2ขีดแบบเนี้ยนะครับเอาไว้ต่อกล้องนะครับ2ขีดต่อกล้องนะครับถ้าจะต่อกับโทรศัพท์มือถือจะเป็นอย่างนี้เป็น3ขีดแบบนี้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ สายแจ็คที่เป็น3หัวแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น2หัวนะครับ2หัวด้านนี้นะครับเอาไว้ต่อกับตัวรับนะครับเวลาที่เราจะต่อเข้ากล้องหรือว่าเข้าไมค์นะครับเดี๋ยวแกะให้ดู นะครับเดี๋ยววันนี้จะทดสอบเสียงให้ดูด้วยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับมันก็จะมี ช่องนะครับ เนี่ยช่องเขาเขียนว่า line out ตรงนี้นะครับ line out ตรงนี้นะครับ ก็ใช้แจ็คที่มันเป็น2ขีดนะครับ เสียบเข้าไปตรง line out นะครับของตัวรับนะครับตัวรับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะงงว่าตัวรับตัวส่งนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะมีเป็นสาย USB-C เอาไว้ชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ไม่ต้องซื้อแบตเปลี่ยนหรือว่าต้องซื้อถ่านมาใส่อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใส่โทรศัพท์มือถือนะครับ เลือกสายที่เป็น 3 ขีดแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเข้ากล้องนะครับ ก็เป็น สาย 2 หัวแบบนี้นะครับ เลือกใช้กันให้ถูกนะครับ เลือกใช้กันให้ถูกนะครับ พี่นิดบอกว่าวันนี้ครูใช้กล้อง 2 ตัวในการไลฟ์ใช่ครับ วันนี้ใช้กล้อง 2 ตัวนะครับ นะครับ เดี๋ยวเอาไม่ได้คอมเมนต์ขึ้นนาน เดี๋ยวเราคอมเมนต์ขึ้นนี่นะครับ วันนี้ใช้กล้อง 2 ตัวในการไลฟ์นะครับเดี๋ยว มาดูกล่องนี้ต่อว่ากล่องนี้นะครับ มีอะไรในกล่องบ้างนะครับ มีอะไรในกล่องบ้าง เดี๋ยวแกะให้ดู นะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ นะครับ ในนี้ก็จะมีสายเป็น USB-C นะครับ ที่เอาไว้ต่อชาร์จได้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ ต่อชาร์จตรงนี้นะครับ พวก นะครับ หลุดอีกแล้ว <laughs> บอกแล้วว่าไม่ต้องตกใจนะครับ <laughs> เพราะว่ากล้องอีกตัวหนึ่งมันไม่เป็น Clean HDMI นะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ต่อตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปก็ เอาไว้ชาร์จแบตนะครับ เป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นสาย USB หัว USB ธรรมดานะครับ เราก็สามารถเอาตรงเนี้ยนะครับ ไปต่อกับพวกอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ชาร์จแบตได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์คร่าวๆทั้งหมดนะครับ เป็นอุปกรณ์คร่าวๆทั้งหมดนะครับ แกะกล่องกันเร็วมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวกลับมาที่หน้าก่อนนะครับ นะฮะ ก็คือ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงกันแล้วกันนะครับ ว่าเสียงตอนนี้ผมใช้เสียงจากไมค์โหลดนะครับ ซึ่งเป็นไมค์สายคือต่อตรงเข้ากับคอมพิวเตอร์เลย แล้วก็ไลฟ์ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เปลี่ยนเดี๋ยวขออนุญาตสอนวิธีใช้ก่อนแล้วกันนะครับ หลายๆคนบางทีซื้อมาก็ยังไม่รู้วิธีการใช้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์ จะใช้หัวที่เป็น3ขีดนะครับ ใช้เหมือนโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้หัว3ขีดเหมือนกับโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้สายตัวนี้นะครับ ที่เป็น3ขีด1ด้านแล้วก็2ขีด1ด้าน2ขีดนะครับ ต่อกับตัวรับตัวนี้นะครับ ตัวรับตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัวส่ง เราจะใช้ตัวส่ง1ตัว เราจะใช้ตัวส่ง1ตัวนะครับเดี๋ยวเปิดนะครับ เวลาเปิดก็กดค้างนะครับ กดค้างให้ไฟขึ้นนะครับ เห็นไหมไฟขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดกล้องอีกตัวไปด้วย นะครับ ดูอย่างนี้ดีกว่านะครับ ดูอย่างนี้จะชัดเจนกว่านะครับ เนี่ยพอกดปุ๊บแล้วก็จะมีไฟกระพริบอย่างนี้นะครับ ให้เดี๋ยวเราเอาตัวส่งนะครับ มากดอีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็กดไปเลย โอ้โห มือชัดมากนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะต่อกันแล้ว คือถ้าไฟนิ่งแบบนี้คือมันต่อกันแล้วนะครับ วิธีใช้ง่ายมากๆนะครับ อันนี้คือต่อกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ที่จะสามารถเร่งเสียงลดเสียงได้นะครับ เนี่ยมันสามารถ เร่งเสียงเบาเสียงได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับมัน เห็นไหมเห็นไฟไหมอันนี้คือเบาเสียงสุดนะครับอันนี้คือเร่งเสียงนะเห็นไหมไฟขึ้นทีละดวง ไฟมีสูงสุดก็คือ4ดวงนะครับเห็นไหมอันนี้ลดมา1ดวงลดมา1ดวงแล้วก็ลดมา1ดวงนะครับ1 2 3 3ระดับใช่ไหม3ระดับคือสุดแล้วนะครับอันนี้คือดังสุด อันนี้คือกลางแล้วก็อันนี้คือเบาสุดและอันนี้คือปิดนะครับอันนี้คือไม่มีเสียงนะครับเราสามารถเร่งเสียงเบาเสียงจากตัวนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งไว้สักกลางๆแล้วกันนะครับกลัวเสียงเดี๋ยวเสียงจะดังเดี๋ยวจะลองต่อให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะลองต่อทั้งที่แบบว่า ยังไม่ต่อไมค์นะครับใช้ไมค์ตรงหัวตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ไมค์ตรงนี้ในการพูดกันนะครับเดี๋ยวกลับมาหน้าตัวเองก่อน เดี๋ยวขออนุญาตต่อเปลี่ยนไมค์นิดนึงนะครับขอเดี๋ยวเสียงจะหายไปแป๊บนึงนะครับเสียงจะหายไปแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอมิวเสียงก่อนนะครับ โอเคนะครับได้ยินเสียงไหมเอ่ยนะครับเหมือนจะดังไปด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองเช็คเสียงกันซิ ว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคตอนนี้ผมใช้ไมค์
โอเคนะครับได้ยินเสียงไหมเอ่ยนะเหมือนจะดังไปด้วยนะครับ
Saramonic นะครับ นี่ดังจริงๆด้วยครับ ดังเบาไงบอกหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้เลยว่า เสียงเป็นยังไงนะครับ โอเคแต่ผมเช็คจากตรงเนี้ยคือเสียงดังมากนะครับ ก็ปกติอย่างเนี้ยเราก็จะเห็นเดี๋ยวนี้เขาจะติดกันเสื้อแบบนี้เลยนะครับเนี่ยพอติดอย่างนี้แล้วพูดแต่ว่ามันดูใหญ่ไปนิดนึงนะครับส่วนตัวเองผมก็ไม่ได้ชอบที่จะให้มันติดใหญ่ๆแบบนี้นะครับบางทีก็ผมก็เลยจะชอบใช้ไมค์อย่างนี้เดี๋ยวเราลองต่อไมค์ดูนะครับว่าถ้าต่อไมค์แล้วเสียงจะต่างจากตัวโหลดที่ผมใช้อยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเทียบเสียงกันเลยนะครับเดี๋ยวเราเทียบเสียงกันเลย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตมิวเสียงแป๊บนึงนะครับเพราะว่าเวลาต่อเนี่ยมันจะมีเสียงกระชากนิดนึง โอเคนะครับตอนนี้ใช้ไมค์ตัวนี้แล้วนะครับ ต่อไมค์เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเช็คเสียงดูซิว่าเสียงโอเคไหม รอสักครู่นะครับ เหมือนว่าเสียงจะ โอเคขึ้นนะครับเสียงจะโอเคขึ้นคือเวลาเสียงเนี่ยที่มันดังหรือว่าเบานะครับมันก็สามารถเบาจากตัวนี้ได้เลยนะครับถ้าเรารู้สึกว่ามันดังไปหรือว่ามันเบาไปนะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การแกะกล่อง unbox นะครับไมค์ตัว Saramonic ตัวนี้นะครับSaramonic Blink 500นะครับเป็นเซตของ B2 นะครับจริงๆแล้วตอนนี้ก็มันมีตัวออกมาใหม่แล้วนะครับอันนี้คือผมเพิ่งเอามา แกะกล่องให้ทุกคนดูแล้วก็เอามาสอนวิธีการใช้ไมค์นะครับแล้วก็ จริงๆมันออกมา มันมีรุ่นโปรออกมาแล้วนะครับ ซึ่งจะใช้งานได้นานกว่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีระบบต่างๆที่มันพัฒนามานะครับทำให้แบบรับเสียงได้ไกลมากขึ้นแล้วแล้วก็ได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับ ของ Saramonic เขาก็พัฒนาตลอดนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยนะครับถือว่าตอนนี้เป็นตัวเก่าแล้วนะครับ ตอนนี้มีตัวใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันตามราคาหรือตามงบประมาณที่เราจะเอามาใช้งานนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีงบถึงเยอะก็ไปตัวโปรเลยก็ได้นะครับ หรือว่าไป รุ่นดีๆเลยก็ได้ แต่ตัวเนี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวกลางๆนะครับที่สำหรับคนที่ ไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สำหรับคนที่ไม่อยากจะยุ่งยากกับการพกพานะครับ พกพาเรื่องไมค์นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเสียงโอเคหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอเร่งเสียงอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเบาไป
ไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรอะ
โอเค เสียงก็โอเคนะครับ13 นาที แทบจะจบแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูกันอีกที นะครับเนี่ยในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันถ้าสมมุติใครที่สนใจนะครับ ในตัวของ ไม่ต้องมาหาซื้อที่ผมนะครับ ไปหาซื้อที่ตามร้านขายพวกกล้องพวกอุปกรณ์กล้องทั่วไปนะครับ อย่างเช่น Big Camera ก็มีนะครับ หรือว่า ร้านกล้องชั้นนำอ่ะครับลองไปหาดูนะครับ <laughs> ลองไปหาดู นะครับ โอเค กลับมาที่หน้าเหมือนเดิมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแป๊บนึงนะครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับไมค์ตัวนี้นะครับ อยากให้ทดสอบอะไรยังไง ก็พิมพ์มาบอกไปได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะ เอาไว้ อาจจะเอาไปทดสอบให้นะครับ อ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมไลฟ์วันนี้คนดูน้อยนะครับ เพราะว่าน่าจะไลฟ์ชนกับ หลาย ๆ คนนะครับ เพราะว่าวันนี้น่าจะหลายคน วันนี้วันอะไรเอ่ย วัน อังคารใช่ไหมนะครับ วันนี้เห็นเหมือนว่าเห็นหลายคนไลฟ์อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ ใครมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับไมค์ก็ทิ้งไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมาตอบย้อนหลังให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เสียงโอเคไหมครับ ใครที่ดูไลฟ์อยู่นะครับพิมพ์มาบอกนิดนึงว่าเสียงที่พูดอยู่ตอนเนี้ยนะครับโอเคไหมเดี๋ยวเราจะลองสวิตช์กลับไปที่ไมค์สายธรรมดาดูนะครับ ว่ามันจะต่างกับไมค์ตัว wireless หรือเปล่านะครับ อันนี้คือผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะว่า wireless กับตัวไมค์ธรรมดาเสียงมันจะต่างกันไหมนะครับสวัสดีพี่ท็อปนะครับ วันนี้ มาแกะกล่องไมค์ให้ดูนะครับ แล้วก็แกะเสร็จไปแล้ว <laughs> วันนี้ตามดูไม่ทันเลยใช่ครับ วันนี้เหมือนไลฟ์หลายคน เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนไมค์กลับนิดนึงนะครับ อันนี้คือใช้ ไมค์ wireless ตัวนี้อยู่นะครับ มาทันไหมก็เกือบจะไปแล้วครับพี่ท็อปนะครับ มาแกะกล่องไมค์ตัวนี้ให้ดูนะครับ นี่ นะครับ มาแกะกล่องไมค์ wireless ให้ดูนะครับ เสียงโอเค เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนไปใช้ไมค์สายปกตินะครับ โอเคมาใช้ไมค์สายนะครับไม่ได้ใช้ไมค์ wireless แล้วนะครับ โอเค เสียงต่างกันไหมครับอันนี้ผมอยากรู้ feedback นิดนึงว่า ระหว่างเสียงตัว wireless เมื่อกี้กับตอนนี้ไม่ใช่ wireless ตอนนี้เป็นไมค์สายต่อเข้าคอมโดยตรงนะครับอยากรู้ว่าเสียงมันต่างกันไหมแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าพอดีผมไม่ได้เช็คเสียงเองนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าตอนเนี้ยนะครับไมค์เนี่ยที่เสียงที่ได้ต่างกันอะไรยังไงบ้างนะครับผมกดไมค์ผิดนะครับ ฝากพี่ท็อปกับพี่นิดดูให้นิดนึงนะครับว่าเสียงต่างไหมนะครับเสียงตัวไหนใสกว่าถามนี้ก่อนว่าตัวระหว่างตัว Saramonic ตัวไมค์ไร้สายนะครับกับตัวไมค์สายโดยตรงนะครับเสียงอันไหนที่ให้ความใสดีกว่านะครับให้ความใสให้ความชัดเจนมากกว่านะครับให้คนฟังเป็นคนตัดสินแล้วกัน <laughs> นะครับก็ถือว่าแบบเป็นการทดลองไปด้วยกันนะทดลองไปด้วยกัน นะครับแต่ว่าพวกไมค์ wireless เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์เวลาที่เราไปถ่ายคลิปนอกสถานที่นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยที่ผมไปถ่ายภาพที่สวนสนุกมานะครับภาพที่สวนสนุกมาแล้วก็ มันทำให้เรารู้เลยว่าถ้าไม่มีไมค์ wireless เนี่ยเราจะถ่ายคอนเทนต์ยากมากขึ้นนะครับเวลาที่เราจะถ่ายอะไรเนี่ยเราจะต้องมาพะวงกับการติดไมค์การถอดไมค์แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นไมค์พวกไร้สายหรือไมค์ wireless เนี่ยนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ไมค์ wireless นะมันเป็นไมค์ Wi-Fi นะครับถ้าเป็นไมค์แบบพวกไร้สายอ่ะที่มันไม่ต้องต่อสายแบบนี้ครับมันจะทำให้เรา เวลาถ่ายคลิปเนี่ยเราจะคล่องตัวเยอะกว่านะครับสวัสดีพี่มินจินะครับ ไมค์ wireless เสียงจะก้องใช่ไหมไมค์สายเสียงจะใสกว่าโอเคนะครับขอบคุณครับนี่ครับเหมือนเป็นการแบบทดสอบไปด้วยกันเลยนะครับชอบอันเมื่อกี้มากกว่าอ๋อพี่ท็อปชอบอันที่มันก้องมากกว่าใช่ไหมบางทีมันก็บางทีเสียงที่มันก้องเนี่ยมันอาจจะคือเก็บเสียงบรรยากาศในห้องมาด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็เลยให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับมันก็เลยให้ความรู้สึกได้อีกแบบหนึ่งนะพี่มิจิบอกว่าต่างกันนะครับชอบเสียงอันไหนมากกว่านะครับไหนลองพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ นะฮะจะได้รู้ว่าเสียงอะไรดีกว่านะครับเพราะว่าไม่เคยมาทดสอบอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับว่าระหว่างไมค์สายกับไมค์ไร้สายนะครับอ๋อไมค์ wireless มีเสียงซ่าๆนะครับซึ่งน่าจะเป็นปกติเพราะว่าไมค์ wireless เนี่ยมันเป็นการเดินทางอยู่ในอากาศเนาะมันอาจจะมีเสียงรบกวนจากอากาศมาได้นะครับเพราะว่า ปกติไมค์ wireless เนี่ยนะครับ ไมค์ wireless เนี่ยมันเชื่อมต่อกันโดยแบบไร้สายอ่ะมันไม่มีสายนะครับเวลามันเดินทางผ่านอากาศนะครับตรงกลางนี่คืออากาศนะมันอาจจะมี เสียงคลื่นเสียงสัญญาณอะไรรบกวนได้ซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับตรงนี้ก็เผื่อแบบใครบางคนที่ใช้ไมค์ wireless แล้วต้องไปในสถานที่ที่มีสัญญาณอะไรแรงๆมีสัญญาณวิทยุหรือสัญญาณอะไรแรงๆเนี่ยก็ต้องระวังสัญญาณมันรบกวนกันด้วยนะครับนะครับ ชอบอันนี้นะครับใช่ครับสุดท้ายมันจะอยู่ที่การใช้งานว่าชอบการใช้งานแบบไหนมากกว่านะครับแบบว่าแบบไหนสะดวกกว่านะบางทีผมไปถ่ายคลิปข้างนอกมันไมค์สายที่มันแบบยาวๆมันก็ไม่สะดวกมันไมค์พวกเนี้ยมันสะดวกกว่านะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นไมค์สายแล้วเรานั่งอยู่ในห้องแบบนี้นะครับนั่งไลฟ์นั่งคุยแบบปกติไม่ได้ลุกไปไหนเนี่ย เป็นไมค์สายก็สะดวกดีนะครับเพราะว่าไมค์สายเนี่ยไม่ต้องพะวงเรื่องแบตอย่างเงี้ยนะครับพอใช้ไปอ่ะมันก็อยู่ได้ประมาณสัก 5-8 ชั่วโมงนะครับก็แล้วแต่ว่าเราเปิดการใช้งานแบบเราใช้งานมันหนักขนาดไหนนะก็ประมาณสัก 5-8 ชั่วโมงนะครับก็น่าจะแบตหมดนะครับ ใช่ครับน่าจะดีเวลาออกข้างนอกใช่ครับพี่มินจินะครับ แต่อันนี้นะครับได้แต่อันนี้ก็ได้เรื่องใสอ๋อไม่มีเสียงรบกวนแต่เหมือนเบาๆนะครับถ้าดังขึ้น ได้จะดีมากเดี๋ยวผมเร่งให้พอดีว่าผมไม่รู้ <laughs> อ๋อจริงๆนะครับไมค์ตัวเนี้ยมันไม่สามารถเร่งเสียงได้นะครับอันนี้คือข้อเสียนะคือเขาตั้งเกณฑ์หรือว่าตั้งการรับเสียงมาเท่าไหร่อ่ะตัวเกณฑ์ก็คือการรับเสียงเข้าไปเขาตั้งมาเท่าไหร่นะครับมันก็จะออกมาเท่านั้น <laughs> นะครับเราก็จะต้องมาตั้งในโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับแต่อย่างพวกเนี้ย มันสามารถเร่งเสียงเบาเสียงได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีนะสมมุติว่าเวลาที่บางทีแล้วเรารู้สึกว่าเราพูดเบาอ่ะเราสามารถเร่งเสียงจากตัวพวกไมค์ wireless ได้เลยนะครับแต่ว่าไมค์สายที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันเร่งมันปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตากันอีกทีหนึ่งนะครับ อยากโชว์แบบว่าพอดีว่าวันเนี้ย <laughs> พอดีวันเนี้ยนะครับมีกล้อง2มุมไงนะครับก็เลยอยากจะแบบ ให้ดูแบบชัดๆอีกทีนะครับในชุดมีอะไรบ้างนะ โอเคนี่นะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตโฟกัสนิดหนึ่ง นี่ นะครับสวยงามนะครับสีดำนะตอนนี้มีสีขาวด้วยนะครับล่าสุดที่ ผมไปถ่ายคลิปนะครับกับพี่จูนนะครับกับลูกอีฟก็จะมีสีขาวมาด้วยนะครับ ตัวกล่องนะครับก็สวยงามนะครับ นี่ นะครับตรงนี้เป็นสีเงินเงินนะครับสะท้อนแสงนะครับสวยนะครับ แล้วก็ตัวกล่องก็ไม่มีอะไรก็บอกว่าในกล่องนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเก็บใส่กล่องกันดูซิ <laughs> unbox ออกมาแล้วก็เก็บเข้าไปด้วยนะครับ โอเค เก็บเข้าไป นะครับถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องไมค์นะครับแล้วมาดูทีหลังมาดูย้อนนะครับ ก็สามารถทักกันเข้ามาถามกันได้นะครับเหมือนเดิมนะครับโอเคนี่แค่นี้เอง นะครับนี่ก็ได้แล้วนะครับ ให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับ โชว์ว่าเรามี2กล้องวันนี้นะครับ <laughs> นะครับโอเค ก็สนุกไปอีกแบบนะครับมาไลฟ์แบบ2กล้องโอเค นะครับ ใส่กล่องก็แค่นี้นะครับไม่ใหญ่มากนะครับก็ น้ำหนักเบามากต้องบอกเลยว่าเบากว่าพวก ไมค์ wireless ที่มันเป็น ตัวโปรครับอันนั้นพวกมันจะเป็นเหล็กมันจะน้ำหนักมันจะเยอะอันนี้มันเป็นเหมือนพลาสติกนะมันก็น้ำหนักก็โอเคมากนะครับน้ำหนักเบา นะครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามกันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะอยู่อีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปแล้วเพราะว่า จะได้ไปทำคลิปต่อนะครับพอดี เมื่อวานไปถ่ายรูปสวนสนุกมานะครับแล้วก็ยังไม่ได้ดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ยังไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่ได้แบบตัดต่อคลิปเลยนะครับเดี๋ยวว่าจะมีคลิปที่ไปถ่ายไฟในสวนสนุกมาให้ทุกคนดูนะครับแล้วถ้าเกิดว่า เผื่อใครมีโอกาสได้ไปงานที่เป็นไฟแล้วก็อยากจะถ่ายแบบเนี้ยนะครับเราก็สามารถเอาเทคนิคพวกนี้ไปใช้ได้นะครับ โอเคนะครับกำลังดีใสแล้วชัดแล้วนะครับโอเคนะครับเพราะว่าผมถ้าเกิดเบาไปก็บอกได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมเร่งเสียงจากในตัวโปรแกรมได้นะครับเพราะว่าอันนี้คือไลฟ์ผ่านวันนี้ไลฟ์ผ่าน Ecamm Live นะครับ Ecamm Live เนาะ โอเค อยากให้โควิดจบไวๆคิดถึงเวิร์กช็อปนะครับ ไฟสวยจุงโอ้ยขอบคุณสวัสดีคุณนิดหน่อยนะครับนี่คุณนิดหน่อยมาดูด้วยนะครับนี่กดไลค์ขออนุญาตกด love ก่อน <laughs> ตื่นเต้นเลยนะครูมาดูทีไรนะครับก็ ถ้าเกิดครูอยากให้ไปช่วยจัดไฟให้ก็ยินดีนะครับ <laughs> นะครับวันนี้มารีวิวไมค์ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าคุณนิดหน่อยก็ซื้อตัวนี้ไปเหมือนกันใช่ไหมครับนี่รู้สึกว่าคุณนิดหน่อยก็มีนะชุดเนี้ยนะครับหรือว่า คุณนิดหน่อยน้องเมย์น่าจะซื้อพร้อมกันนะครับก็เลยเอามาแกะกล่องให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นไมค์ตัวหนึ่งที่ใช้งานง่ายแล้วก็ได้เสียงที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับโอเคใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับ <laughs> พอคุณนิดหน่อยมานี่ก็ ใจเต้นนิดนึงนะครับใจเต้นนิดนึงนะครับ พี่ท็อปสวัสดีคุณครูนะครับสวัสดีครับ โอเคมีเรื่องอะไรอีกล่ะเรื่องไมค์นะครับ ผมไปถ่ายคลิปนอกสถานที่มาก็ ถ้ามันไม่มีไมค์เนี่ยมันจะถ่ายยากนะครับเวลาที่เราไปนอกสถานที่นะคือ ถ้าตรงนั้นมันเป็นที่ที่มันเงียบๆมันก็โอเคครับแต่ว่าถ้าตรงนั้นมันเป็นที่ที่แบบมันมีเสียงรบกวนเยอะนะครับพวกไมค์ไวเลสเนี่ยหรือว่าไมค์ที่มันติดปกเสื้อแบบนี้นะครับมันจะดีกว่านะครับเพราะว่า ให้คลิกการใช้ไมค์อีกนิดนึงแล้วกันนะครับไมค์เนี่ย นะครับยิ่งอยู่ใกล้ปากเราเนี่ยมันก็จะยิ่งชัดนะครับแต่ก็ไม่ใช่ใกล้ใกล้จนเกินไปนะคือไมค์พวกเนี้ยไมค์ติดปกเสื้อพวกเนี้ยนะครับมันรับแสงเป็นมันรับเสียงเป็นวงกลมนะครับมันจะรับเสียงดีเนี่ยประมาณสัก1คืบจากปากเราเนี่ยนะครับวัดอย่างเงี้ย1คืบนะครับวัด1คืบนะถ้าสัก1คืบหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็เราติดไมค์นะครับประมาณ1คืบแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะได้เสียงที่มันพอดีนะครับแล้วก็เราไม่จำเป็นจะต้องพูดดังมากมันก็สามารถดูดเสียงเข้าไปได้นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเก็บเสียงบรรยากาศนิดหน่อยเวลาที่ไปถ่ายนอกสถานที่อาจจะมีเสียงลมนะครับอาจจะมีเสียงเด็กเสียงนกเสียงอะไรพวกนี้มันก็อาจจะเข้าไมค์เล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่ายังไงมันจะเก็บเสียงคนที่อยู่ใกล้สุดเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ อันนี้ให้ทริคนิดนึงนะครับเวลาไปใช้ก็ประมาณสัก1คืบนะครับไม่ต้องเอามาแบบว่าติดบางคนชอบถือไมค์อย่างเงี้ยแล้วก็พูดอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีเสียงลมเข้าไปนะครับลองสังเกตดูว่าถ้าเราพูดแบบ มีเสียงลมอย่างเงี้ยนะครับลมก็จะเข้าไมค์ไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นทริคที่ต้องระวังนะครับต้องระวังนะ <laughs> ที่เราบอกครูมาใช่ครับ ครูมาทักทายนะครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่แชร์ให้โอ้มีแชร์2คนนะครับเดี๋ยวรอติดตาม คอนเทนต์ใหม่เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวขอ อ๋อพี่ท็อปบอกว่า AirPods ไหวไหมครับคุณโอ๊ตนะครับถ้าเกิดว่า เสียง AirPods เนี่ยผมไม่เคยลองจริงๆนะแต่ว่าผมคิดว่า AirPods เนี่ยก็สามารถ ดูดเสียงได้ระดับหนึ่งครับดูดเสียงได้ดีระดับคือ Apple น่ะเวลาเขาผลิตอะไรมาเนี่ย ผมว่าคุณภาพเนี่ยค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับคือเรื่องคุณภาพผมโอเคกับของ Apple ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็คิดว่า ตัวพวกไมค์พวกเสียงพวกเนี้ยเขาก็น่าจะทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ตัว AirPods มันมีชิปในตัวมันด้วยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเสียงที่มันได้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีระดับหนึ่งแล้วมันก็เป็นเหมือน wireless ไปในตัวเลยนะครับก็คือ ใส่ AirPods แล้วก็อัดคลิปได้เลยนะครับอันนี้ก็ดีนะครับใครที่มี AirPods นะครับก็ลองเขาเรียกว่าอะไรอะ ลองเอาออกมาไลฟ์ดูนะเดี๋ยวผมเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวผมจะได้ดูว่าเสียง AirPods มันเป็นยังไงบ้างนะครับ พี่ท็อปลองเอาออกมาไลฟ์หรือเอาออกมาถ่ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้เข้าไปดูนะครับจะได้รู้ว่าAirPods เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับเสียงมันใสไหมเสียงมันโอเคไหม นะครับ ต้องลองเอามาทำดูครับผมคิดว่า ใช้งานได้นะครับ AirPods เนี่ยใช้งานได้สบายๆในขณะที่เราอยากจะไลฟ์หรือว่าทำคลิปเนี่ยนะครับทำได้แน่นอนนะครับทำได้แน่นอน พี่ท็อปลองทำคลิปมาดูเดี๋ยวผมไปดูให้ว่าเสียงจาก AirPods เป็นยังไงบ้าง นั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ใครที่สนใจอยากจะเรียนคอร์สกล้องนะครับก็เดี๋ยวผมมีคนลงมาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะลงไว้ก่อนได้นะก็เราก็นัดเวลาเรียนได้เพราะว่าเดี๋ยวราคาเนี้ยมันน่าจะอยู่อีกไม่นานนะครับเพราะว่าเดี๋ยว พอหมด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอหมดปีสิ้นปีเนี้ยนะครับในสิ้นปีเนี้ยราคาผมอาจจะยังไม่ได้ปรับค่าคอร์สทุกคอร์สผมอาจจะยังไม่ปรับขึ้นแต่ว่าปีหน้านะครับ พอเริ่มปีหน้าไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวสิ้นปีอาจจะมีลดราคาคอร์สอีกทีนึงนะครับแล้วก็ปีหน้าก็คือผมก็จะปรับราคาคอร์สทั้งหมดขึ้นทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี เขาเรียกว่าอะไรจะมีการพัฒนาในเรื่องของการเรียนการสอนเพิ่มอีกนะแล้วเดี๋ยวแต่ละ คนที่ลงคอร์สออนไลน์มาแล้วนะครับผมก็จะมีโบนัสนะครับโบนัสพิเศษให้นะครับโบนัสพิเศษสำหรับคอร์สออนไลน์ให้นะครับใครที่สนใจอยากจะลงคอร์สหรืออะไรทักมาคุยกันก่อนได้นะครับก็ยังไงก็ทักไลน์ยังไงก็ add Line@ ไว้ดีกว่านะครับ add Line@ ไว้นะครับแล้วก็มีคำถามอะไรก็ทักกันมาถามได้นะครับส่วนตัวคอร์สเนี่ย พยายามอยากให้ลงในปีนี้แล้วเดี๋ยวปีหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกหลายอย่างนะครับแล้วก็ ยังเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าพอดีวางโปรเจกต์ในเรื่องของปีหน้าไว้แล้วนะครับ แล้วก็ เดือนหน้านะครับ ก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่อยากจะ เชิญชวนทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับ เดี๋ยวไว้รอติดตามกันอีกทีนะครับ ใครที่ยังไม่ได้แอด Line@ ไว้ก็แอด Line@ ไว้นะครับ เพราะว่าพอดีคอนเทนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะส่งคอนเทนต์ดีๆนะครับให้กับทุกคนนะครับ เวลาที่มีลงคลิปลงรูปนะครับ หรือว่าไลฟ์เนี่ยก็พยายามจะไปแจ้งเตือนใน Line@ ด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ หลังจากจบไลฟ์ก็ทิ้งไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตามตอบให้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์ต่อไปไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีครับ